วันนี้พี่มดมาในเรื่อง
ได้ครับ
ผีทวงรองเท้า
ใช่ครับผม
อ่ะเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
โอ้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเกือบ25ปีได้แล้วนะครับ
ครับผม
แต่ยังจำได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ
ครับ
ครับ ก็ขออนุญาตเกริ่นๆนิดนึงขึ้นเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คือตอนนั้นสักเมื่อประมาณ25ปีก่อนนะครับ ผมมีเพื่อน กันอยู่ประมาณ7คน แล้วก็บ้านผมเนี่ยจะมีคลอง ตอนนั้นเรียกว่าคลอง คลองเล็กๆที่เชื่อมต่อจากคลองบางกอกน้อยมานะครับ แถววัดลวกนะครับ มีเพื่อนอยู่7คน แล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับอายุประมาณสัก20ได้นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นคนเล่นกีตาร์แล้วก็มีเพื่อนอยู่ประมาณ7คน
ครับตั้งวงดนตรีกัน
จะชอบตั้งวงวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยฮะ
ครับ
อยู่ข้างๆบ้านกันเป็นกลุ่มก้อนกันไว้แล้วก็เหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ เหตุมันเกิดจากพี่นิดนะครับ พี่นิดเนี่ยทำงาน เป็นคนขับรถของกฟผ.เป็นคนขับรถตู้ให้กฟผ.นะครับ แล้วแกก็ ช่วงนั้นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนแกจะขับไป ภาคเหนือ ช่วงนั้นรู้สึกว่าแกขับไปช่วงนครสวรรค์
ครับ
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับรถตู้ประสาน
โอ้
เละเละครับบอกได้เลยว่าเละ
รถเละคนเป็นอะไรไหมครับ
พี่นิดตายครับพี่นิ
โอ้โห
ดตายคาที่ ส่วนคนที่อยู่ในรถจังหวะนั้นรถตู้ของกฟผ.เนี่ยน่าจะมีคน หัวหน้าเขากับ ไม่กี่คนที่นั่งแล้วก็ น่าจะเจ็บนะฮะแต่พี่นิดเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ตอนนั้น ทางเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อประมาณสัก ประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าเหตุเกิดน่าจะเป็นช่วงโพเพโพเพอะครับ
ครับ
ทีนี้ทางที่บ้านทางที่เนี่ยเขาก็ไปรับศพกันนะครับ พอไปรับศพก็มาตั้งที่วัดลวกนะครับบ้านผมอยู่จรัญ33วัดลวกสุทธารามนะครับ
ครับ
ตั้งศพที่นั่น มีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ที่รามนะครับ เรียนอยู่ที่รามคำแหงวันนั้นรองเท้าผมเนี่ยมันเปียกผมจะต้องไปสอบ ผมก็เลย ปีนรั้วบ้านของพี่นิด ไปแล้วก็ไปเอารองเท้า ไอ้รองเท้าหนังกลับนะฮะสมัยนั้นน่ะ
ครับ
เด็กรามเขาจะแบบใส่ตัวเฮลๆหน่อยใส่ยีนไปสอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ใส่รองเท้าแล้วก็เดินเดินผ่านหน้าวัด ตอนที่ผ่านหน้าวัดเนี่ย ผมยกมือไหว้ ผมยกมือไหว้บอก พี่นิด พี่นิดครับ พี่นิดผมยืมรองเท้าพี่ไปสอบก่อนนะพี่รองเท้าผมมันเปียกแล้วจิตเนี่ยมันพูดอยู่
ครับ
มือก็ยกมือไหว้ตามองไปที่ ศาลาศพนะครับ พอกลับไปพอสอบกลับไป พอสอบเสร็จกลับมา ตก ช่วง ช่วงกลางคืนเนี่ย ช่วงเย็นๆเนี่ยผมเอารองเท้าปีนกลับไปคืนแล้วนะครับ
ครับ
พองานศพเขาเสร็จแต่ผมไม่ได้ไปคืนนั้น พองานศพเขาเสร็จประมาณสัก 3-4 ทุ่มก็มารวมกันที่บ้าน แล้วมีเพื่อนผมอะมันชื่อไอ้เตยไอ้เตยมันบอกว่า เฮ้ย ใครวะมันเอารองเท้าพี่นิดไป พี่นิดอะ แล้วมันก็หันมาทางผมเนาะเฮ้ยมดรู้เปล่า พี่นิดอะ แกไปเข้าร่างคนหนึ่งแล้วแกบอกว่า เสื้อผ้าของที่เขามีอ่ะ ของรองเท้าอ่ะอย่าไปให้ใคร ตอนนั้นน่ะผมก็แบบโหหัวใจแม่ง หัวใจมันเต้น ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้มีจริงด้วยเหรอวะเขาไปเข้าแบบ ไปเข้าร่างคนแล้วมาพูดให้คนอื่นฟังอ่ะ ผมนี่แบบหัวใจมันแบบ เคยไหมฮะว่าแบบหัวใจมันอยู่ตะตุ่มอ่ะ การหัวใจมันเต้นหนักแบ
คือ วันที่เขาเสียเนี่ย
บ ครับ
เราก็ตั้งศพอยู่พี่มดก็ยังต้องไปสอบ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็ พี่ก็กล้าเอารองเท้าเขา
ผม
เออ
คือเป็นพี่ที่สนิทกันนะครับแล้วก็ไอ้รองเท้าผมอ่ะมันเปียก แล้ว
อ๋อ
แล้วรองเท้าเขาอะผมเคยใช้ไปสอบเหมือนกันไงแล้วผมว่าเอ้ยมันใส่นิ่มดีแล้วบ้านเขาก็ไม่มีคนอยู่อะช่วงเวลานั้นแล้วมันล็อกแต่มันปีนขึ้นได้ผมก็ไปเอารองเท้าแกมา
อ๋อ
สอบแล้วตอนที่เดินผ่านหน้าวัดน่ะ จิตมันก็แป้วนะมันแป้วนะแล้วก็เฮ้ยพี่พินิจผมขอยืมรองเท้าพี่ไปสอบนะรองเท้าผมมันเปียกนะพี่
อ๋อ
แล้ว
ก็ขอแล้วนะ
ขอแล้วแต่ผมเชื่อว่าจิตมันพุ่งไปหากันนะ
<chuckles> ครับ
จิตเราอะพุ่งไปหาเขาแต่ด้วยเขาเนี่ย พี่นิดเนี่ยเวลากินเหล้าอะ เวลากินเหล้าเขาเป็นคนแบบเฮฮาปาร์ตี้แต่เป็นคนแบบหวงของอะพี่
ครับ
เป็นอาการแบบคนหวงของ ทีนี้ก็ พอเข้าพอไอ้เตยมาพูดนั้นน่ะแบบโอ้โหผมแบบ โอ้โหแม่งน่ากลัวว่าเฮ้ยแบบนี้มีจริงด้วยเหรอไม่น่าเชื่อนะพี่นิดมา
มีครับ
เออผมก็ตกใจมากเลยนะตอนที่เตยมันพูดนะฮะ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะ ทุกคนก็หันมามองที่ผมคนเดียวแล้วก็ถามผมว่า
ครับ
เฮ้ยมดเอารองเท้าพี่เข้าไปเหรอเพราะว่าทำไมมันหน้าซีดจังวะ บอกเออเอาไป
เออ
นี่เอามากลับมาคืนเนี่ย ไม่น่าเชื่อพี่นิดแกแม่ง งกของจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทุกคนก็แบบ หันมารวมแบบโหมึงนี่กล้าเนาะพูดอย่างเงี้ยโอ้เฮ้ยกูเคยยืมแกเนี่ยแกก็ให้ยืมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ แล้วคุณโทมัสครับเชื่อไหมครับเพื่อมีอยู่7 คนเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ย ค่อยๆตายไปแล้วสี่ตอนเนี้ยค่อยๆตายไปทีละคนทีละคนทีละคนนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่3 คนนะครับ
คือตายไปแล้วทั้งหมดสี่
ใช่ครับ
พี่ก็คือเหลือหนึ่งในสามคือมีพี่มดด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะแล้ว
คนที่
มันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะพี่ทำไมถึงทยอยตาย
คือผมเชื่อว่า มันเกิดจาก การที่เรากินเหล้ามากกว่า การที่ติดเป็นอาจิน คือไอ้เตยเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยตอนที่มันตายอ่ะอายุแค่ประมาณแค่30กว่าๆนะฮะ
ครับ
เตยเนี่ยตายก่อนเลยคนที่พูดกับผมเนี่ยว่ามดเอารองเท้าพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เตยเนี่ยตายก่อนอายุแค่ประมาณสามตอนนั้นช่วงประมาณ30กว่าๆไอ้เตยเนี่ยตอนนั้นก็ทำงานอยู่แล้วก็ ไป ช่วงหลังเนี่ยเตยไปทำงานในวัดนะครับ วัดลวกอ่ะ
ครับ
เตยไปทำงานในวัดพวกเก็บศพ ไม่ใช่เก็บศพประมาณว่าช่วยแบบทำศพทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วตายด้วยเหตุผลที่ว่าแบบเขาเรียกว่า มีอาการอยู่ดีก็เป็นไข้แล้วก็ตายเลย
ครับ
ด้วยตัวที่เขาอ้วนด้วยฮะ
ครับ
ตอนที่เราเที่ยวกันเนี่ยโอ้โหเที่ยวแบบทุกวันศุกร์เนี่ยมาแล้วศุกร์เสาร์นี่แทบเช้าสว่างเช้าสว่าง
อ่าดื่ม
พระเดินบิณ <chuckles> พระเดินบิณฑบาตนี่ ยังแบบ ยังแบบอาการแบบอาการเซยังไม่ส่างกันเลยอะครับ
อ่าสมัยก่อนวัยรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ ใช่ครับเที่ยวแถวปิ่นเกล้า
ยิ่ง ยิ่งถ้า สถานบันเทิงปิดดึกเท่าไหร่ มีที่ต่อเท่าไหร่ก็ สุดแม็กเต็ม
ยาวครับ
max ก็เต็ม max ครับก็คือ
ใช่
บางคนก็คือกินรอใส่บาตรนะครับ
ใช่
<laughs> ยังงงอยู่เลยว่าโอ้โห
ใช่ ใช่
กลิ่นลืมขนาดนี้ไปยืนรอใส่บาตรแล้วจะได้บุญไหมอันนี้ยังคิดอยู่นะ
ใช่ ใช่ครับพอหลังจากเตยแล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อตุ๊กนะครับ ตุ๊กเนี่ย เวลากินเหล้าแล้วจะโวยวายมาก โวยวายเมาแบบหาเรื่องชาวบ้านเขาแล้วก็ดูดบุหรี่เก่งมาก
ครับ
ไอ้ตุ๊กไปคนที่สามเพราะว่าเป็นมะเร็ง มะเร็งปอด
อ๋อ
ครับ
ครับ
เนื่องจากกินเก่งดุกินเก่งดุมาก
ดูดบุหรี่เก่ง
ใช่ครับ
ครับ
คนเขาจะค่อยๆตายมาประมาณไม่เกิน2 ปีนะ
แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ พี่ที่ เขามาทวงรองเท้าใช่ไหมครับ อันนี้
ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกอันนี้น่าจะ
อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องกับ
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตอืม
การใช้ชีวิตแบบเปลืองใช้ชีวิตเปลืองอะไรเงี้ย
<clears throat> ครับ
แต่ตัวผมตอนนั้นผม entertain อย่างเดียวนะฮะคือแก้วเหล้าแก้วหนึ่งเนี่ยกินได้ทั้งคืนนะครับ
อ๋อ ไปสนุกสนานกับเขาอย่างเดียว
เออ ใช่ใช่ครับเข้าบ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยฮะ
อืม แล้วห
ทุกคนก็ต้องมารวมที่บ้านผมเนี่ยแหละกับบ้าน
ลังจาก
พี่ข้างๆ
หลังจากที่เขาทวงรองเท้าแล้วยังไงต่อพี่มีต่อไหมคือหมายความว่าพี่เอารองเท้าไปคืนแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
งานศพไปยังไงแล้วเขามีมาหาใครมาเจอใครอีกไหม
โอ้ยหลังจากนั้นพอหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยเหตุที่ผมแค่สงสัยว่าทุกคนเริ่มทยอยตายทยอยตายทีละคนทีละคนทีละคน
ครับ
แล้วคนสุดท้ายน่ะต่อจากตุ๊กก็คือแจ็ค แจ็คเนี่ยเขาทำงานอยู่รัฐสภานะครับเขาเป็น เกี่ยวกับช่างไฟฟ้าแต่แจ็คเนี่ยเขากินเหล้าเก่งกินดุเหมือนกัน
ครับ
ครับ คือก่อนตายเนี่ยวันนั้นน่ะผมไปวัดปากน้ำแล้วโทรหาคุยกันสักพักหนึ่งแจ็คมันเพิ่งกลับมาเที่ยว แล้วก็ไปตายที่ศรีราช คือแจ็คเนี่ยดีอย่างนะครับเขา เวลาที่ เอ่อ เวลาที่เขามีอะไรเนี่ยเขาบริจาคร่างกายนะครับ แล้วเขาตายแบบตายชนิดที่ว่าแบบ
อืม
พ่อแม่ไม่ต้องเดือดร้อนเลยอะครับ
ครับ
แต่มันพีคคืองานศพไอ้เตยอะครับ ตอนที่งานศพไอ้เตยที่เผาอะฮะ ยังไม่เผานะฮะตั้งศพอะ คุณทอฟฟี่
ครับ
เราพูดเล่นกันนะฮะในกลุ่มเพื่อนเนี่ย คุณทอฟฟี่เชื่อไหม ผมอยู่ในศาลานั้นไม่ได้เลยอะ
ทำไมครับพี่
คือ กลิ่นมันคุ้งไปหมดเลยแล้วก็ผมปวดหัวมากเลยคุณทอฟฟี่ผมมาชอบเป็นคนหยอกล้อเล่นไง
ครับ
ก็นินทายเตยเตยอย่างนี้นะอย่างนี้สักพักอาการมาแบบโหปวดหัวมากเลยคือต้องเดินออกศาลาไปเลยคุณท๊อฟฟี่ เหมือนกับว่าเฮ้ยมันยังอยู่หรือเปล่าวะทำไมมันแบบ
แล้ว กลิ่นนะฮะ
มากลิ่นแบบ
หอมเหม็น
ผมจะบอก มันเหม็นเหม็นมาเลย
อ๋อ
อาการแบบเหมือนหนูตายอะครับ
ครับ
ผมจะประมาณเนี้ยผมจะเจอประมาณเนี้ย
อืมก็จะได้กลิ่นตลอดเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนเซนส์ที่เรื่องกลิ่นมาก่อน
ใช่ เรื่องกลิ่นใช่ใช่ก็ไม่รู้เพราะอะไรอะครับผม
อ๋อ ครับ
ครับทีนี้ตอนที่แจ็คเขาตายเนี่ย
อ่า
นะครับที่ศรีราชเนี่ย มันดีอย่างนะครับที่เขาตาย เพราะว่า พ่อแม่เขาแทบไม่ต้องทำศพเลยอะครับ
ครับ
แล้วมันสอนมันกลับย้อนสอนผมทันทีแล้วผมก็ไปหาเขาที่เป็นอาจารย์หมอแล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ไปจับหัวกะโหลกเขาแล้วก็โอ้โหมันปลงได้เลยหลังจากนั้นผมก็เริ่มบริจาคร่างกายเลยแล้วผมก็ไปศึกษาเรื่องกายวิภาคที่ศิริราชนะครับ
อ๋อ
คุณทิฟฟี่ คุณฟี่
ครับ
คำว่าปงอสุภักเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับ
ศิริราชมีใช่ไหมฮะ
สิ นี้แน่นอนเลยครับคุณศิริราชคุณที่ศิริราชนะครับมีกายวิภาค
แล้วเราสามารถเข้าไปติดต่อยังไงอะไรเงี้ยขอความรู้หน่อยฮะ
ใช่คือเราเข้าไปเยี่ยมชม เราเข้าไปเยี่ยมชมได้วันธรรมดาฟรีนะครับ
ครับ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะเสียเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ร่างกายอะไรจากที่ตอนนั้นที่มีซีอุยครับ
ครับ
แต่คนละตึกนะฮะใช้บัตรเดียวกันได้ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนแล้วเรื่องกายวิภาคเรื่องปงอสุภักเนี่ยคุณเนฟี่เข้าไปนะฝึกจิตได้เลยอ่ะ
อันนั้นใช้ศพจริงหรือใช้เป็นรูปปั้นเป็นอะไรผมไม่เคยไปจริงนะ
ศพจริงครับศพจริงๆนี่แหละคุณ
แล้วเขาให้เราเห็นเลยเหรอครับ
ใช่ครับคนวันนั้นผมไปคนญี่ปุ่นก็มาดูนะเพราะว่าประเทศเขาไม่มีศพอะไรเงี้ยฮะ คือศพเนี่ยคุณฟี่นึกภาพออกไหมว่า
อ๋อ
แยกร่างเราอะเป็นส่วนๆส่วนๆส่วนๆเนี่ย
เออเล่าให้ฟังหน่อยผมอยากรู้ว่าเดินขึ้นไปยังไงแล้วไปติดต่อเขายังไงแล้วเขาพาไปชมยังไงมันเป็นห้องยังไงเอาให้เห็นภาพหน่อยพี่
ครับ คือ ครับ โอเค คุณฟี่นึกภาพออกไหมครับว่า โรงพยาบาลศิริราชมันจะเก่าใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ตรงเนี้ย เก่าเหมือนเป็นแบบสมัยตอน เอ่อ มาพ่อของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมาเรียนที่นี่มาศึกษาที่นี่แล้วก็มีโรงพยาบาลรุ่นเก่าๆอ่ะตึกเนี้ยเป็นรุ่นตึกนั้นเลยครับเก่ามากนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
ครับ
เราไปบริจาคร่างกายเนี่ย เรียกว่าตึกกายวิภาค แล้วก็ เราขอเยี่ยมชมเนี่ยจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ พอเข้าไปที่ชั้นสองเนี่ยก็จะมี เด็กดองอะครับ
ครับ
เด็กเด็กอะ
ก็คือจะดองอยู่ในโหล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 เต็มเลย
เกิดอะ แรกเกิดเลยอะ ใช่ครับเด็กดองแล้วก็เริ่มจากอวัยวะแต่ละส่วน เริ่มตั้งแต่มดลูกเลยครับ
ครับ
มดลูกเด็กตัวเล็กๆที่แบบเป็นไข่เป็นอะไรเนี้ยเริ่มจากเกิดเลยฮะ เริ่มจากเกิดเป็นไข่แล้วก็
อืม
มีกระดูกที่มีอยู่แล้วมีอาจารย์หมอเยอะมากนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะแยก เนื้อเยื่อออกนะครับแต่ละส่วนแต่ละส่วนแม้กระทั่งเส้นประสาททุกเส้นนะครับ
ครับ
คุณฟี่นึกภาพออกไหมฮะจะเป็นร่างคนแล้วก็ มีตู้ยาดองอ่ะคล้ายๆ ดองไว้ก็มีเส้นเลือด เล่นตั้งแต่ตรงสมองลงมาเส้นเลือดนะฮะ
ครับ
ตรงส่วนที่เป็นเส้นประสาททั้งหมดอะแยกส่วนชิ้น ตรงหน้าอก ผู้หญิงนะฮะตรงที่เป็นเส้นประสาทตรงหน้าอกตรงอวัยวะเพศเนี่ยมันจะแยกออกมาเป็นแบบเป็นเส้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 นแบบเส้นเลือดนะฮะ แล้วที่
อ๋อ
แล้วที่เด็ดกว่านั้นนะ
คือ ครับ
ครับ แล้วที่เด็ดกว่านั้นนะคุณฟี่ เรื่องความอยากเรื่องกามาราคะ เขาจะมีศพของคนเกาหลี เกาหลีหรือจีนเนี่ยผมจำไม่ได้สองท่านผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ก็จะมีแบบนอนอยู่แล้วเป็นศพนะฮะ
ครับ
มีอวัยวะเพศ มีแขนขาที่ถูกตัดถูกผ่าถูกเฉือน แล้วก็มีผู้หญิงที่นอนอยู่มีอวัยวะเพศผู้หญิงนะครับมีหน้าอก แล้วก็แยกคือแขนเนี่ยถูกตัดเห็นกระดูกข้างใน เห็นแบบ เห็นสภาพอะ คุณถ้าเราไปยืนนะครับ แล้วเราคิดว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นะเรา ยังอยากจะมีอย่างนี้อีกไหมเรายังอยากได้อย่างนี้อีกไหม
อา
มันทำให้เราแบบ แล้วมันจะจิตมันแล้วมันจะติดตาเลยนะครับ
ครับแล้ว
มันจะ
อันนี้คือเขาดองอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ดองฮะดอง
ดองทุกท่านเลย
ทุกท่อนแต่ว่า
เพราะว่า
ครับ
มันถ้าเอาไว้ข้างนอกให้มันก็จะแห้งหรือ
ใช่ใช่ครับ
สดๆก็เดี๋ยวก็จะเน่าอันนี้แสดงว่าอยู่ใน
ใช่
น้ำยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ในน้ำยาดองของเขาอะครับ
โอ้
แต่ว่าเนื้อเนี่ยยังแบบ จะซีดๆนะครับ เนื้อจะซีดๆแต่ว่า บางชุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบอวัยวะเพศทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าที่ผมเล่าเนี่ย ที่เห็นชัดที่สุดก็คือหญิงกับชายที่สองคนที่นอนนั้นนะฮะ
ครับ
ที่เขาบริจาคร่างมาเลยฮะ เขาจะเห็นทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับแต่ว่าขาก็จะถูกตัดเหมือนจะเกินเจออุบัติเหตุอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ตัดเฉือนเลยฮะ
อืม ครับ
ตัดแบบขาดไปเลยอะครับ
โอ
แล้วก็แต่ที่ประทับใจก็คือกระดูกของอาจารย์หมอของอาจารย์หมออีกทีอะครับ
้ ครับ
ท่านก็บริจาคร่างกายอะทำให้เราเห็นว่า โอ้ แม้กระทั่งเป็นระดับนายพล ระดับผู้ใหญ่สมัยนั้นนะ สุดท้ายก็เนี่ย มีกระดูกให้เราเห็นเนี่ยแค่นี้จริงๆเนี่ย ชัดมากเลยครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปได้เลย กายวิภาค นะครับ